สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับดีครับทุกท่านครับขอสันติสุขที่มาจากพระเจ้ามาถึง พี่น้องทุกๆท่าน หัวข้อในวันนี้คือทำงานอย่างมีความสุข เราจะทำงานอย่างมีความสุขได้ยังไงนะครับเราจะทำงานไปถึงเมื่อไหร่ เราจะ ดำเนินชีวิตของเราด้วยคำว่างานเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลา ยังไงนะครับ ผมอยากจะเชิญพระวจนะของพระเจ้านะครับพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่3นะครับและข้อที่15นะครับจะขอเรียนเชิญอ่านพร้อมกันนะครับเชิญอ่านพร้อมกันนะครับ ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินและสรรพสิ่งทั้งสิ้นที่มีอยู่ในนั้นก็ถูกสร้างเสร็จวันที่7พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่7นั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำพระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่7ทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำการทรงสร้างของพระเจ้านะครับก็จะมี6วัน เท่าที่เราทราบนะครับจากพระคัมภีร์เนี่ยเราพบว่ามีอยู่วันหนึ่งที่สำคัญเหมือนดูว่าจะไม่มีการทำงานก็คือวันที่7นะวันที่7เนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงพักนะครับ ในวันที่7เนี่ย สำหรับพวกเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นวันพักผ่อนเราอาจจะมีวันหยุดนะครับประจำสัปดาห์อาทิตย์ละ2วันนะครับหรือบางท่านก็อาจจะอาทิตย์ละวัน หรือบางท่านเนี่ยอาจจะว่าอ้าว ควงกะไปเลยนะเวรนะครับนะ10วันพัก2วันอะไรเป็นต้น แต่สิ่งหนึ่งครับเราจะเห็นว่ามีวงจรนะครับวงจรในแต่ละวันของเรา นะครับในชีวิตของเรานี่มันมีวงจรนะครับเท่าที่เรารับทราบนะฮะเป็นวงจรของการที่ฮอร์โมนต่อมต่างๆเนี่ยทำงานอันนี้คือด้านสุขภาพ เราเห็นว่าใน1วันเนี่ยเราจะต้องมีวันหรือว่ามีเวลาชั่วโมงแห่งการพักผ่อน นะครับชั่วโมงแห่งการพักผ่อนคนที่อายุมากก็ต้องการการพักผ่อนที่มากขึ้น นะครับ คนที่มีอายุยังน้อยอยู่ถ้าเราพักผ่อนเพียงพอเราก็จะมีพลังในการทำงานสร้างสรรค์ นะพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าได้สร้างโลกใน6วันครับ ใน6วันนี้นะครับก็จะมีการทรงสร้างต่างๆวันนี้ผมยังไม่พูดถึงรายละเอียดตรงนี้แต่เราเห็นถึงหลักการหนึ่งก็คือว่าหลักการของการพักผ่อน ในวันที่7นะครับพระเจ้าพัก นะครับ และสิ่งที่พระเจ้าได้มอบให้กับ มนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างในสวนเอเดนนะครับก็คือพระยาเวห์พระเจ้าทรงให้มนุษย์นั้นอาศัยอยู่ในสวนให้ทำและดูแลสวน ให้ทำและดูแลสวนคนที่อ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลคนที่เริ่มต้นอ่านก็จะอ่านมาถึงตรงนี้ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าพระเจ้าได้มอบหมายนะครับได้ให้ความหมายว่าพระเจ้าให้มนุษย์มีชีวิตที่มีความหมายด้วยการทำงานครับ นะครับพระเจ้าให้มนุษย์ มีชีวิตที่มีความหมายด้วยการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์จึงผูกพันกับการทำงานมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ และเมื่อมนุษย์ผูกพันกับการทำงานมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ย อาดัมเอวาทำบาปใช่ไหมครับ งานที่เคยเป็นพระพร นะครับกลายเป็นงานที่ได้รับคำสาปแช่ง น่าสนใจมากในเรื่องนี้พอเวลาเราเข้าไปดูเรื่องของศาสนศาสตร์หรือข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับ งานเนี่ยจะกลายเป็นพระพรสำหรับคนบางคนแต่งานกลับกลายเป็นคำสาปแช่งสำหรับคนบางคน นะนั่นคือหลักการตรงนี้ฉะนั้นวันนี้เนี่ย หัวข้อก็คือว่าการทำงานอย่างมีความสุขนะครับเราต้องตอบคำถาม3ข้อ คำถามข้อแรกก็คือว่าทำไมเราต้องทำงาน ทำไมเราต้องทำงานคำถามข้อที่2นะครับ ก็คือ ทำไมงานถึงทำยากเย็นเหลือเกินทำงานทำไมเราต้องทำงาน ท่านรู้ไหมครับว่า พวกเราเนี่ยตั้งแต่เด็กเกิดมานะครับ เราก็ได้รับ ค่านิยมเขาเรียกว่าค่านิยมของโลกนะ ซึ่งเกิดจากโลกทัศน์ที่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวสังคมชุมชนของเราเนี่ยได้ใส่ไว้ ฝังไว้กับเรา มันเหมือนกับเป็นชิปที่ฝังไว้ในตัวของมนุษย์นะครับ ถ้าเราอยู่ประเทศนี้ <coughs> เราก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราอยู่อีกวัฒนธรรมหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างในประเทศของเราเนี่ยผมจะยกอย่างว่า ในสมัยประมาณ 60-70 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีคำขวัญคำหนึ่งระดับประเทศเลยนะ แล้วก็ติดไว้ตรงเขาเรียกว่า สถานที่ต่างๆที่สำคัญ นะครับ ท่านคงเคยได้ยินใช่ไหมงานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขเคยได้ยินไหมครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขอันนี้คือค่านิยมที่รัฐบาลหรือประเทศชาติหรือสังคมของเราเนี่ยได้ใส่ไว้ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้นะคนไทยนะครับไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่ นะครับงานต่ำๆไม่อยากทำงานใช้แรงงานไม่อยากทำนะครับก็ไปให้พวกคนจีนที่อพยพมาจากเมืองจีนก็มาทำ นะคนจีนก็อพยพมาเยอะมากเลยนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยจำนวนคนจีนเนี่ยมีมากกว่าคนไทยคนพื้นเมือง นะครับในสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วแล้วก็อย่างนี้มาเรื่อยๆเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆคนจีนนั้นมาเพราะความขยันขันแข็งก็ทำให้เขาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็กลายเป็น เจ้าสัวในที่สุด นั้นลักษณะเนี่ยครับคือเป็นโลกทัศน์หรือเป็นค่านิยมที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเราต้องทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินนะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็ไม่มีความสุข นั้น ก็มีเรียกว่าวัตถุนิยมเข้ามาละ มีคำว่าสุขนิยมเข้ามาละมีคำว่าเสรีนิยมเข้ามาละก็ใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ถ้าเรามีเงินนะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็ต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขา เพราะฉะนั้นคนจีนก็จะมีคำสอนบอกว่าอย่าเป็นลูกจ้างเขาตลอดไปนะให้เป็นเถ้าแก่ด้วยนะ ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้เราว่าการทำงานเนี่ยจะมีความสุขได้ยังไงเพราะว่าเราอยู่ใน DNA เราอยู่ในค่านิยม ของโลกที่ให้ความสำคัญของวัตถุนิยม ให้มีความสำคัญกับอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแล้วมีความสุข อะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแล้วเนี่ยเอาตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเอง เอาตัวเราเป็นใหญ่ self-center โลกสอนเราเป็นอย่างนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราจะ ใช้เรียกว่า พระวจนะ หรือพระคำของพระเจ้าหรือสิ่งที่อยู่เบื้องบนนะครับสอนเราเกี่ยวเรื่องการทำงานเราก็ต้องเปลี่ยนชิปหรือคอมพิวเตอร์หรือ DNA ใหม่รอบหนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะว่าหากเราอยากจะมีความสุขในการทำงานนะครับเริ่มต้นเลยเราต้องตอบคำถามว่าทำไมเราต้องทำงาน บางคนนะครับตอบสนองว่าที่เราต้องการงานเพราะว่าเราตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายเราต้องการเติมเต็มในชีวิตเราต้องการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นอันนี้คือเหตุผล ของโลกนะครับ ของคนธรรมดาทั่วไปแหละเราก็รู้อย่างนี้ว่าทำไมต้องทำงานเพราะอะไรครับเพราะ เรามีความต้องการนี่เราต้องอยู่รอดใช่ไหมครับเราต้องการการเติมเต็มในการดำรงชีวิตของเรา เราไม่เพียงแต่ทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นเราต้องทำงานเพื่ออย่างอื่นด้วยนะครับเราต้องทำงานเพื่ออะไรเพื่อความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีด้วยนะครับถ้าเราทำงานอยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ยนะการเรียกว่าจิตวิทยาสังคมของเราเนี่ยจะขาดไปเราจะไม่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นและเราก็จะเป็นคนที่เก็บกดเป็นคนที่โดดเดี่ยวอันนั้นคือประโยชน์ในการทำงานที่จะตอบคำถามว่าทำไมเราต้องทำงาน ท่านตอบคำถามแบบนี้ไหมครับคำถามของท่านเวลาที่ท่านบอกว่าท่านอยากจะทำงาน ท่านถามคำถามว่าทำไมฉันต้องทำงาน คำถามข้อ2ก็คือว่าทำไงงานถึงทำยากทำเย็นเสียเหลือเกิน ท่านมีความรู้สึกไหมครับทุกวันนี้ <coughs> งานมันทำยากนะ มันกดดันใช่ไหมครับมันมีความเครียดสูงใช่ไหมเวลาที่ท่านทำงานกับคนทั้งคนป่วยทั้งคนดีนะครับทำงานบริหารก็เครียดทำงานกับคนป่วยก็เครียด นั่นคือความกดดัน ในความท้าทายตรงนี้นะครับมันต้องใช้ความพยายาม เราก็ต้องมีความมานะมีความพยายามมีความอุตสาหะต้องมองงานว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย นะครับอย่ามองงานว่าเป็นสิ่งที่คุกคาม นะครับแม้ว่าจะมีความกดดันนะครับความกดดันเกิดจากอะไรท่านดูนะครับความกดดันเกิดจากการไม่พอใจในผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่พอใจในผลงานที่เรารับผิดชอบอยู่ หลายครั้งทีเดียวนะครับความ กดดันเนี่ยเกิดจากตัวเอง นะครับเพราะอะไรเพราะเราดูแล้วเนี่ยเราไม่พอใจเราไม่ชอบเราไม่อยากให้ผลเป็นแบบนี้ แล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็มาตำหนิเราคนอื่นก็มาโทษเราหรือผู้บังคับบัญชานะครับก็เรียกเรามาคุยแล้วบอกว่าเนี่ยทำงานแบบนี้ไม่ได้นะสร้างความกดดัน ความกดดันเกิดมาอีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าขาดความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ในอัตราส่วนของพระเจ้าแล้วนะครับทำงาน6วันเนี่ยต้องพัก1วัน และวันพักผ่อนเนี่ยถึงจะเป็นพระพร หลายคนทีเดียวนะครับวันหยุดนี่นะครับไปเที่ยวไป แต่ว่าก็ยังทำงานอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าอยากจะได้รายได้เพิ่มอยากจะรับค่า OT อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำลายชีวิตเรากำลังทำลายความสมดุลของชีวิตของเราฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อคิดนะครับว่าที่เรารู้สึกว่างานมันยาก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุที่เราไม่พอใจ ในผลงานของเราหรือเปล่าหรือมันเกิดจากคนอื่นมาตำหนิงานของเราหรือเปล่า หรือเราเองขาดความสมดุลในชีวิตและการทำงานจริงๆหรือเปล่า นะครับ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจความไม่มั่นคงในการงานก็กดดันนะครับ แรงบันดาลใจในอาชีพก็กดดันเหมือนกันนะครับเราจะมี career path ไปยังไงไปยังไงก็กดดันกดดันกดดัน เราจะต้องรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีก็เช่นเดียวกันปัจจัยภายนอก ก็คือเศรษฐกิจปัจจัยภายนอกก็คืออยากจะ สร้างความมั่นคงปัจจัยภายนอกก็คืออยากจะขึ้นไปไต่ขึ้นไปนะครับมีแรงบันดาลใจมีความปรารถนาอะไรมีความต้องการอะไรในชีวิตของเราในการทำงานการรักษาวิถีชีวิตสุขภาพที่ดีความท้าทายต่างๆนี่คือทำให้งานมันยากขึ้น ทำให้งานมันยากขึ้น
ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
หัวใจ หัวใจมีแต่บาดแผล เพราะอะไรกันแล้วแต่ มีใครแค่บ้างไหม น้ำตา เหมือนไม่เคยจะหายไป ทุกคืนได้แต่ร้องไห้ เก็บเอาไว้คนเดียว หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หัวใจ เมื่อเดินไปกับความรัก ทุกเรื่องราวที่แสนหนัก พระองค์รับเอาไป หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอนั้นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด หากชีวิตทำใจต้องคืนคมให้รักแท้เป็นสายลมแห่งความหวานปลดปล่อยน้ำตาเปลี่ยนคืนร้าวรานรักพาให้ผ่านพ้นไป หากชีวิตที่เจอ นั่นคือความทุกข์ให้ความรักพระเจ้าเป็นความสุขใจ เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด เป็นดังสายลมโอบกอดเรื่อยไป รักไม่สิ้นสุด ยังมีสายลมที่อยู่ไม่ไกล รักไม่สิ้นสุด